และถ้าเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เด็กดื้อต้องโดนตีครับแต่ถ้าเป็นเด็กดีอยู่กลางคืนนะครับ
มีเด็กผู้ชายแกล้งเด็กที่เป็นตุ๊ดครูโอมจะบอกยังไงให้เขาเข้าใจแล้วก็เลิกล้อเลียนเด็กคนที่เป็นตุ๊ด
เปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะเปลี่ยนเสื้อตรงนี้เลยค่ะ
เปลี่ยนดีไม่ดีนะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เจอกับอ้ำค่ะที่กระเทยรีวิวนะคะวันนี้ ผู้ชายที่เตรียมมาเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีคนเนี่ยใจตรงกับอ้ำเพราะอ้ำเนี่ยทักเขาไปแล้วบอกว่าอยากเชิญมาออกกระเทยรีวิวและในระหว่างนั้นก็มีคนเนี่ย inbox มาบอกว่าแม่คนนี้ต้องมาออกอย่างนั้นอย่างนี้แท็กมานู่นนี่นั่นนะคะใน IG ก็รู้สึกว่าเฮ้ยใจตรงกันนะคะเขาเป็นคุณครูนะคะที่น่ารักเล่น TikTok IG แต่แบบคลิปของเขาแต่ละอันนี่คือ เอวเป็นเอวเด้งสุดอะไรสุดแต่ว่าก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage ค่ะ และก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยกระเทยรีวิวนะคะเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนตอนนี้พร้อมแล้วนะคะเจอกับเขาเลยค่ะนี่เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อโอมครับ
โอม
อมครับอมครับแต่ว่าต้องการคนอมอยู่นะพี่อ้ำ
<laughs> จะโอมอย่างเดียวเลยเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพครับครับผม
ปีนี้โอมอายุเท่าไหร่ละคะ
ปีนี้29ปีครับ
เอ้า29ก็รุ่นพี่ของอ้ำ
ต้องเรียกน้องอ้ำหรือพี่อ้ำดีครับ
ได้หมดเลยไม่ติดส่วนสูงเท่าไหร่
ครับ ส่วนสูง170ครับ
ไม่ส่วนสูงเรามีให้เลือกเป็น7 8หรือ9สูงเท่าไหร่
โอ้ เอากลางๆ8แล้วกัน ว้าว
น้ำหนักตัวเราก็มีให้เลือกเหมือนกันมีให้เลือก 54หรือ56
ครับ 54 56เอา56แล้วกันใหญ่สุดหนักสุดนะหนักสุดหนักสุด
พูดถึงเรื่องน้ำหนักนะทำไมมันเกี่ยวเรื่องความใหญ่ได้อ่ะ
หืม ช่างถามกู
โอมรู้ไหมว่าโอมเป็นคนที่ ฮอตมากมีคนนะแคปหน้าจอส่งมาแล้วก็แท็ก IG Facebook บอกว่าแม่ต้องเอาคนนี้มาออกอะไรยังไงคือทุกคนเห็นการเต้นการเด้าของโอมแล้วทุกคนแบบยั่วเพศอ่ะมันไม่ไหวอ่ะ
นี่ต้องโชว์นะครับผมต้องโชว์
ไอ้มีโชว์อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยโชว์ ไหนบอกหน่อยค่ะว่าโอมมีข้อดีอะไรบ้าง3อย่าง
เอาเก่งเฮ้ยเอาใจเก่ง <laughs> เอาใจเก่งครับก้นเอาใจเก่งครับผมแล้วก็พี่อ้อนครับ
บุคลิกโอมอะตอนแรกที่พี่เห็นนะพี่บอกตรงเลยนะว่า คิดว่าเป็น ถามเลยว่าใช่ใช่ปะ
ใช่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 แฟนพี่อ้ำไหมครับเฮ้ย
คันกีแล้วหนึ่งสเปคโอมแบบไหนคะ
ครับผม ตัวเล็กครับชอบคนที่ผมสั้นๆคุยง่ายครับนี่สเปคผม
พี่ก็เป็นคนง่ายๆนะ
ง่ายยังไง
เป็นครูที่ไหนคะ
เป็นครูโรงเรียนเอกชนแถวบางกะปิครับผม
ทำไมถึงเลือกมาเป็นครูโขน
ชอบครับชอบรำครับ
ตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
ตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่12ขวบครับตั้งแต่12ขวบแล้วตอนนี้29แล้วก็รำตลอดเวลาเลยครับ
แต่เขาเป็นคนอายุ29ที่ดูไม่เหมือน29นะดูแบบเหมือนคน23 24อ่ะ ได้นะไม่ติดชอบสไตล์นี้เลยอ่ะหุ่นแบบแน่นๆล่ำๆมีขนแบบอุยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือได้
พี่อ้ำคิดว่าผมหล่อไหมครับ
หล่อค่ะเพราะถ้าไม่หล่อก็คงไม่สามารถมานั่งคุยกันในกระเทยรีวิวแบบนี้ได้หรอก
แล้วพี่ชอบผมไหมครับ
ไม่ตอบได้ป่ะแต่ให้ดูท่าทางแล้วอาการที่มันแสดงออกไปอ่ะ
แดงไปหมดแล้วนะครับนั่นน่ะ
อะไรแดง ก่อนดูคลิปต่อนะคะขอแนะนำด้วยค่ะกับ Maybelline New York Lip Ultimate Lip Matte ผสม Blurring Gel เนียนกว่าใช้ฟิลเตอร์ค่ะปกติแล้วใช่ไหมเวลาทาลิปเนี่ยถ้าเป็นลิป matte นะคะทุกคนจะรู้ว่าทาไปแล้วมันจะแห้งแตกแล้วก็เป็นขุยระหว่างวันนะคะแต่ว่าตัวนี้นะคะเป็นสูตรใหม่เลยที่ทาง Maybelline เนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าผสม Blurring Gel เวลาที่ทาไปนะคะปกติแล้วมันจะเป็นคมกริบแต่อันนั้นมันเอาไปแล้วค่ะเวนี้นะคะยุคนี้มันต้องแบบเบลอๆนัวๆอ้ำก็เลยได้มา2สีเลยนะคะโดยสีอ่อนเนี่ยทาริมฝีปากข้างนอกตัวสีเข้มเนี่ยทาเนื้อปากด้านในนะคะเวลาที่เราเม้มปาก มันก็จะฉ่ำพอดีเลยนะคะไม่แห้งแตกเป็นขุยระหว่างวันอย่างแน่นอนหาซื้อได้แล้วนะคะเพียงแค่199 บาทค่ะ เจอสาวๆสิ่งแรกที่โอมจะมองคืออะไรคะ
พูดได้นะครับ
<laughs> จะพูดว่ากีเหรอ
ช่วงบนถึงช่วงนี้ครับไหนลองมองดิเฮ้ย
โอมคะในร่างกายโอมอะคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่สุด
หลักยิ้มครับ
อันนี้ไม่เถียงเลยอะรักยิ้มกับฟันเขาสวยจริงไหนลองยิ้มทำหน้าหล่อๆดิทำหน้าหล่อๆ ฟันเยอะมากเป็นคนที่ฟันแบบว่าฟันสวยอะดัดฟันมาก่อนปะ
จัดครับผมจัดตั้งแต่ตอนม.ต้นแล้วครับ
อ๋อพี่ก็ดัดนะไม่ใช่ดัดฟันนะดัดจริต
แล้วก็ พี่อ้ำชอบส่วนไหนของผมมากที่สุด
โอ้ไม่น่าถามเลยอ่ะพี่ชอบตรงไหนได้อ่ะนอกจาก ฟันของโอมกับรอยยิ้ม
ฟันโอเคครับผม
เคยเจอสาวๆหลอกบ้างไหม
มีครับแต่ก็ยินดีเขาหลอกเรารักเขา
ถ้าพี่หลอกโอมแล้วอ่ะหมดตัวนะ
สมบัติเยอะครับ
ไม่ใช่เงินหมดตัวนะ
อะไรเอ่ยอะไรหมดตัวเอ่ยอยากรู้จัง
ไหนโอมทำหน้าตาหล่อๆให้ดูหน่อยดิ
หล่อยังไงครับพี่อ้ำมีหลายสไตล์
เอา ที่เห็นแล้วแบบเสี่ยวกีอ่ะ
อย่ามาคันกี
<laughs>
วัยรุ่นยุค 90 ต้องมีท่านี้นะครับ ผมถามกับพี่อ้ำบ้างว่าพี่อ้ำชอบผู้ชายแบบไหนครับ
แบบเนี้ย
I think I love you.
SMS หน้าจอบอกว่าให้น้องโอมทำหน้าตาแบบเสียวๆให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้โห
เฮ้ย ผีปอบอ่ะไม่ใช่เสียว มันคือผีปอบกลัวมากเลยโอมจะมากินตับพี่อะไรอย่างเงี้ย
ตับสีอะไรครับชมพูหรือเปล่า
โอ้ยบอกเลยแดงมาก นี่โอมรู้ไหมว่าโอมเป็นคนที่ยิ้มมีเสน่ห์มากเลยนะเวลายิ้มทีคือแบบเหมือนแบบโลกเปลี่ยนสีไปเลยแบบว่าถ้าสมมติว่าเครียดๆมามีสามีมีแฟนแบบนี้นะเจอเขายิ้มทีนี่คือแบบสดชื่นอ่ะ อยากให้โอมมายิ้มทุกวันเลยอ่ะ
สดชื่นนี่เหมือนทำงานนะผมยิ้มเก่งนะครับ
ถ้าวันนี้โอมกับพี่เป็นแฟนกันและพี่งอนโอมมากเพราะเมื่อคืนเนี่ยนอนอยู่ด้วยกันแล้วโอมอ่ะละเมอถีบพี่ตกเตียงและพี่ก็โกรธมากโอมจะง้อพี่ยังไงดี
ละเมอจีบตกเตียง โอ้โหผมเป็นคนใจร้ายอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ผมจะอุ้มไปโรงพยาบาลได้ไหมครับนี่เรียกว่าการง้อไหมฮะ
เปลี่ยนจากอุ้มไปโรงพยาบาลเป็นอุ้มไปห้องน้ำหรืออุ้มไประเบียงดีกว่าไหม
โอ้พี่อ้ำต้องเอาดอกนะครับ
<laughs>
น้องอ้ำครับงอนเหรอขึ้นบนเตียงไหมสักดอก
ไม่พอ
3 ดอก
คิดดูก่อน
5 ดอก
โอเคป่ะ
เราอะ
น่ารักมากเลยอ่ะเป็นผู้ชายที่แบบมีดอกไม้มาให้ตลอดเลยอ่ะรู้ได้ไงว่าชอบดอกไม้อ่ะ
อย่างโง่ขายขำ
บุคลิกน่ารักแบบนี้อยากรู้เลยค่ะว่าตั้งแต่เกิดมายันอายุ29เนี่ยมีแฟนมาแล้วกี่คน
ครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 คนครับ
นับเพื่อนี่เป็นคน friendly แบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะ
ตั้งแต่12ครับ12เริ่มรู้จักว่าเอ้ยเราต้องเข้าหาคนให้เป็นครับ
ความเป็นผู้ชาย friendly แล้วมัน friendly ขนาดเนี้ยเวลามีแฟนมีปัญหาไหม
ครับ ไม่ได้มีปัญหาเยอะแต่ว่าแค่เรื่องความหึงมันก็เป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่แล้วฮะ
อะ SMS หน้าจอค่ะ มีคนถามว่าถ้าเลี้ยงดูน้องโอมคิดเดือนละกี่บาทคะ
เป็นเดือนเหรอครับ
ใช
ขอ่เป็นชั่วโมงได้ไหมครับชั่วโมงละ 1,500
ว้าย งาน short time ก็มา
อย่างนี้เขาเรียกอะไรครับเรียกแขกไหมครับแขกหรือว่า
<laughs> ลูกค้า
พี่อ้ำสนใจไหมครับเนี่ย
โอ้ยไม่มีตังค์อ่ะชอบกินฟรีมากกว่า
วันไหนดีวันไหนดี
อ้าย อ่ะลองประเมินดูคิดว่าเดือนหนึ่งจะประมาณกี่บาท
เลี้ยงดูยังไงครับต้องถามว่าเลี้ยงดูยังไงครับ
เป็นผัวจบไม่ต้องมาอ้อมค้อมเลยเป็นผัว
เดี๋ยวเราต้องเป็นคนหาเลี้ยงเองนะครับเราจะไม่ให้ใครเลี้ยงเรานะฮะหาเลี้ยงเองดีกว่า
บุคลิกแบบเนี้ยบอกเลยว่ามันเป็น taste ของกระเทยมีกระเทยมาจีบบ้างปะ
เยอะครับ
ยังไงเล่าเลย
ก็เขาจะให้เป็นเงินค่าตอบแทนเป็นวันนะครับเขาคิดว่าเราเป็นเด็กขายเขาเรียกเด็กขายไหมครับถ้าเสนอเงินมาโหถึงขั้น 50,000 ก็มีครับ 50,000 บอกเดือนหนึ่ง 50,000 ได้ไหม
รู้ว่ากระเลี่ยมทอง ไม่ได้ยินใช่ไหม
อะไรครับ อะไรดอดอนะครับผมอะไรดอเนี่ย
อะไรถ้าสมมติว่า
อ๋อ
พี่จีบโอมล่ะ
ครับต้องถามพี่อ้ำชอบคนแบบนี้หรือเปล่า
ได้หมดอ่ะ
ลองเข้ามาคุยครับผมลองเข้ามาคุยครับ
เสียเวลาใครจะคุยให้มันเสียเวลา นี่เห็นว่าเคยมีผู้จัดการมาขอดูงานดีลงานให้แล้วถึงขั้นแบบจะหลอกฟันมันเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
เขาหลอกว่าให้ส่งคลิปไปให้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้ตังค์แล้วโทรมาด้วยครับโทรมาเหมือนเขาเรียกอะไร sex phone นะครับ sex phone นะว่าตอนเช้าเนี่ยตื่นมามันแข็งถึงขั้นไหน มันพังงาถึงขั้นไหนลองเล่ามาซิว่าเราใส่เบอร์อะไรเราอะไรประมาณนี้ครับ
ผู้จัดการคนนั้นคืออ้ำเองขอโทษสังคมด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมส่งให้แล้วกันนะครับพี่อ้ำ
เหตุการณ์เนี้ยเคยเกิดขึ้นกับรุ่นน้องพี่อ้ำครั้งหนึ่งแล้วทำให้น้องเนี่ยไม่กล้าที่จะไปทำงานในวงการบันเทิงเลยคือน้องคนนี้เป็นผู้ชายนะชายแท้แล้วเหมือนกับว่าเขาเนี่ยก็อยากเข้าวงการก็มีผู้จัดการดาราเนี่ยเป็นแบบเป็นเกย์มาแบบทาบทามแบบเดี๋ยวจะพาเข้าวงการพาไปแคสงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอเริ่มสนิทสนมกันปุ๊บอยู่กัน2
ครับ
ต่อ 2ก็กินเหล้าดื่มเหล้ากันแล้วก็บังคับให้น้องผู้ชายคนนี้อมนกเขา
ตกใจเหี้ยอะไร
คือแบบแล้วน้องก็ต้องทำเพราะว่าเขาก็ขู่เอาไว้หลายอย่างนู่นนี่นั่นมีการแอบถ่ายภาพหลุดตอนแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเห็นนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะไปแฉจะไปแบบแบล็กเมย์บ้างน้องก็ต้องทำเสร็จแล้วพอทำเสร็จนางก็กลับบ้านแล้วก็ไม่ไปอีกเลยนางมาเล่าให้ฟังนางก็ร้องไห้แล้วก็รู้สึกแบบ สงสารอะ
ถ้าผมให้พี่อ้ำทำกลับกันทำไม
<laughs> โอม
ถ้าผมเงินไม่พอใช้นี่ใครช่วยผมได้บ้างครับ
ตอนนี้อยู่ตรงหน้าโอมแล้วโอมก็คิดสิโอมต้องทำยังไง
I think I love.
เล่น TikTok ดังอย่างเงี้ยมีคนแปลกๆทักมาหาบ้างไหม
ทักมาด่าว่าเต้นเด้งเป้าทำไมอ่ะทำไมเต้นเด้งเป้าได้ทุเรศเลยขนาดนี้ครับผม
มันเป็นจุดขายของแกไปแล้วตอนเนี้ยมันเป็น signature แล้วก็เป็นอะไรที่ยั่วเพศมาก
ครับ น่าจะเป้าใหญ่เฮ้ย <laughs> เป้าหมายครับเป้าหมาย
อาชีพครูมันมีแบบว่าโดนว่าหรือกระทบอะไรบ้างไหม
โอเคอยู่ครับคิดว่าทุกคนยังโอเคอยู่ถ้ามันหนักกว่านี้ทุกคนช่วยเตือนด้วยนะครับ
โอมคะพอเป็นครูแบบเนี้ยเราก็เจอเด็กๆหลายแบบมีเด็กๆกวนบ้างไหม
มีครับกวนบ้างแต่ว่าถามว่ามันกวนแบบไหนกวนแบบเราคุมอยู่แล้วก็น่ารักครับ
แล้วถ้าเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
เด็กดื้อต้องโดนตีครับแต่ถ้าเป็นเด็กดีกลางคืนนะครับ
คอแห้งเลยอ่ะถ้าสมมติว่าพี่เป็นนักเรียนของโอมแล้วพี่อ่ะทำแจกันแตกโอมจะลงโทษพี่ยังไงดี
ครับ เตะก้านคอเลยครับ หมดครับ
แรงมากเลยอ่ะเอาดีลงโทษยังไงดีสำหรับนักเรียนคนนี้
หักคะแนนดีกว่าเราไม่อยากทำแบบผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้ครับเราขอหักคะแนนดีกว่าครับขอหักคะแนน
ต้องบอกว่าเป็นครูยุคใหม่มีความน่ารักความทะเลนตามกระแสโซเชียลทันเนาะอะไรแบบนี้จะได้ตามเด็กๆทันไงว่าเด็กเขาเล่นอะไรกันอยู่เอ้า SMS เข้าของโอมบอกว่าโอมเต้นให้ดูได้ไหมคะ
เปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะเปลี่ยนเสื้อตรงนี้เลยค่ะ
เปลี่ยนดีไม่ดีนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนหลังจากเต้นได้ไหมครับผม
อ่ะได้
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมันลงคอดื่มไม่พอพอพอกับความรักห่วยแตกเทเทเทยกขึ้นเทเทเทดื่มจนเซเซเซทุกวันไม่แปลกเจอแต่คนไม่รักดีไม่ใช่พี่แต่ก็ยังหลอกเรา
แค่นี้ครับ
โอมคะเมื่อกี้ SS บอกว่าอยากเห็นครูโอมเปลี่ยนเสื้อตรงนี้ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
จะดีไหมครับเนี่ยจะดีไหม ไอ้
ดีเอ้ย
ชมพูไหมครับ
น่าเลีย ไม่ได้ชอบหุ่นนะชอบคน เป็นครูหล่อแบบนี้มีเด็กนักเรียนสาวๆหรือว่าคุณครูสาวๆมาจีบบ้างไหม
เด็กนักเรียนไม่มีครับแต่บรรดาครูต่างโรงเรียนมีมาเยอะอยู่ครับ
ฉันเป็นครูฉันก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันบอกเลยว่าคัน
แล้วเคยแอบชอบครูไหมครับ
ถ้าไม่นับครูคนนี้นะเคยตอนสมัยป .5 ป .6 เป็นคุณครูสอนวิทยาศาสตร์
ครูวิทย์ที่โชคดีนะครูนาฏศิลป์จะโชคดีเหมือนกันไหมเนี่ย
ชอบแอบมองเขาแล้วแบบว่าคุณครูอ่ะชอบใส่เสื้อผ้ารัดรูปอย่างเงี้ยแล้วเป้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แล้วตัวคุณครูมันก็จะแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบมองเพลินทั้งวันเลยอ่ะแบบครูยืนสอนอยู่เราก็แบบ
มองบนมองล่างเหรอครับ
มองครูแล้วก็มองที่กระดาน
อ๋อกระดานครูนะฮะบางที
กระดานนะกระดานนี่ครูโอมขาถ้าสมมติว่าคุณครูเป็นคุณครูประจำชั้นและมีเด็กผู้ชายกำลังแกล้งหรือว่าล้อเลียนเด็กคนหนึ่งที่เป็นตุ๊ด ครูโอมจะบอกเด็กผู้ชายคนนั้นยังไงให้เขาเข้าใจแล้วก็เลิกล้อเลียนเด็กคนที่เป็นตุ๊ด
จะเรียกเขามาปรับ mindset ครับมาคุยใหม่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ครับยุคนี้ครับผมเป็นยุคที่ไม่ควรมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ให้เขาเคารพทุกเพศที่มันเกิดขึ้นนะครับผมจะคุยกับเขาแบบนี้
ดีมากเอามงไปเลย ปรบมือคุณครูดี ถ้าวันนี้โอมเป็นแฟนกับพี่หนึ่งวันโอมมาทำอะไรกับพี่บ้างคะ
พาไปโรงแรมครับ
ไปกินบุฟเฟ่ที่โรงแรมแน่
ดูหนังได้ไหมครับ
ๆได้ที่ไหน
ขอลงหนังที่มีแต่เราสองคน
งั้นก็ไปห้องโอมจบเพราะว่าตอนนี้เราต้องแบบไม่ออกไปข้างนอกเยอะเราต้องอยู่ในที่ของเรา
ได้ครับ จะบอกว่าที่ห้องอ่ะมีทีวีใหญ่ครับใหญ่มากเลย
โอ้ย ฉันจะดูหนัง10 รอบ
ถ้าพี่อ้ำอยู่กับผมตอนกลางคืนพี่อ้ำจะทำอะไร
พี่ก็จะโอมเอ้ยพี่ก็จะโอม พี่ก็จะนอนกอดโอมเอามือกอดโอมไปตามร่างกายต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นคนมือซนด้วยอ่ะก็จับไปเรื่อยอ่ะหมุบหมับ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 
สวดมนต์ใช่ไหมครับสวดมนต์
หมายความว่าพี่จะอยู่กับโอมทั้งคืน
อ๋อ
คิดทะลึ่งอ่ะทะลึ่งอ่ะแหละแล้วคนดูก็จะหาว่ากระเทยรีวิวเป็นคนไม่ดีเป็นคนแบบคันๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงแล้วอ้ำเป็นคนใสๆมากเลยนะคะ
ยินดีครับ
ถ้าโควิดหายที่แรกที่อยากจะไปคือที่ไหนคะ
เชียงใหม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ชอบเที่ยวท่าช้างเชียงใหม่ครับบอกตรงแล้วตอนนี้ มากเลยฮะอยากไปเชียงใหม่มากนะ
ไปเชียงใหม่ก็มีท่าช้างแต่ถ้าโอมมาหาพี่ยังมีหลายท่าเลยนะ
ถ้าเลย
ฟังเดี๋ยวหลัง
อย่าเหลียวบ่อยนะครับใจละลายแล้วเนี่ย
โอมรู้ตัวไหมว่าโอมเป็นคนที่แบบเสน่ห์เหลือหลายมากคือเนี่ยพี่อันนี้กำลังมองกล้องหลักกับมองโอมเนี่ยคือไม่กล้าจ้องหน้าเพราะอะไรรู้ป่ะนางยิ้มแล้วแบบใจละลายอ่ะ
ครับ
I think I love you.
โอมคะถ้าวันหนึ่งโอมมีแฟนเป็นเพศที่สามแต่ว่า
ครับ
ครอบครัวโอมบอกให้เลิกโอมจะทำยังไงคะ
ไม่เลิกครับถ้าผมรักเขาแล้วก็อธิบายให้พ่อแม่เข้าใจครับว่าทำไมเราถึงเลือกเขามาเป็นคู่ชีวิตเรา
งั้นไปบอกตอนนี้เลยละกัน
พ่อครับ
<laughs> ถ้าวันนี้ไม่เป็นครูคิดว่าจะทำอะไรต่อคะ
อยากเป็นนักแสดงครับ
ซีรีส์วายเล่นได้ไหม
ยินดีครับผมยินดีรับครับ
สมมุติว่าวันนี้เราเล่นละครการเป็นทางออนไลน์พี่เนี่ยเป็นหญิงค้าบริการที่วันนี้หยุดงานและแบบไม่รับงานแล้วแต่ว่าโอมเป็นลูกค้าที่ทำยังไงก็ได้ให้พี่ยอมขายตัวให้โอมวันนี้3 2 1เริ่ม
ใช่น้องอ้ำไหมครับ
ใช่
น้องอ้ำ3,000ใช่ไหมครับ
วันนี้ไม่รับงานนะพี่
3,000นะครับน้องอ้ำ
บอกว่าไม่รับงานไง
พี่ให้3,500พี่เอารถไปรับด้วยพี่เปิดห้องให้ด้วย
ไม่เอาดีกว่าพี่
4,000น้องอ้ำไม่รับพี่หาคนใหม่นะ
อ่ะโอเคพี่ใจเย็นๆเอาก็แค่ล้อเล่น ใจเย็นๆคุยกันก่อนแล้วค่อยๆคุยกัน
แต่งตัวรอเลยนะครับ
โอเคหนูไปล้างล้อนะ เออโอเคน่ารักอ่ะอยากให้โอมไปเล่นละครจังเลยเดี๋ยวจะติดตามผลงานตลอดเลยนะ โอมคะโอมชอบกินอะไรที่สุดคะ
กินคนเสื้อแดงครับ
ไอ้ แล้วคนเสื้อเหลืองอ่ะ ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะคะไม่เกี่ยวเลยขอเมนูหนึ่งเมนูที่ชอบกิน
สลัดครับ
ตอนกินสลัดครั้งแรกอ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะ
22ครับ
กินกับเพื่อนหรือว่ากินกับแฟน
กินกับคนรู้ใจครับ
แล้วเขากินแครอทของโอมไหม
แครอทในสลัดใช่ไหมครับ
ใช่เขากินไหม
อร่อยครับแครอทผมไม่ใช่สีส้มนะสีชมพู
แล้วโอมเอาแครอทโอมฟาดหน้าฟาดปากเขาไหมอ่ะ
โอ้ ผมดูรุนแรงอยู่นะครับถ้าฟาดเนี่ย
SMS หน้าจอค่ะกินของเผ็ดทำเสียงยังไงคะ ถ้าพริก100 เม็ดนะคะ เอาวันนี้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
สำหรับวันนี้ให้10เลยครับ
คนดูคิดว่าให้คนนี้เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์มานะ
ครับผม อย่าหักคะแนนผมนะครับ
ให้ดาว3ดวงเลยเนี่ยเดี๋ยวเซ็นให้เลยให้ดาว3ดวง
ขอรับครับ
<laughs> เอาโอเคค่ะตอนนี้เนาะก็รู้จักครูโอมกันมาเต็มอิ่มแล้ววันนี้ถามครูโอมเนี่ยค่ะว่ามาเจอกระเทยรีวิวเป็นไงบ้าง
เอาเจ้าของรายการก่อนนะครับ
เอายังไงเอายังไง
อ่ะก็เจ้าของรายการน่ารักครับไม่ปฏิเสธเลยติดต่อมาปุ๊บตอบรับทันทีครับ น่ารักครับน่ารัก
สมใจสาแก่ใจอีชอยมากเข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงไปตาม TikTok เขาเยอะไปตาม IG ดูเขาเต้นดูเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นเสน่ห์เวลาเขาแสดงออกแต่อีกมุมนึงเวลาเขาพูดเนี่ยก็คือมีเสน่ห์มากๆยิ่งกว่าวันนี้ดีใจมากนะคะที่ได้คุยกัน
ครับ
แล้วก็จะดีใจกว่านี้อีกถ้าได้เป็นแฟนกัน
ครับ
สังเกตไหมว่าวันนี้ถ่ายคอนเทนต์คือยิ้มไม่หุบเลยอะเขินไม่ไหวอะคือแบบนางน่ารักอะใครที่ชื่นชอบครูโอมนะคะก็ไปติดตามได้เลยทั้ง IG TikTok นะคะมีคอนเทนต์ดีๆเด้งๆเด้าๆแบบนี้ให้ดูอีกเพียบแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบรายการนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel พิมพ์ไปเลยนะคะกระเทยรีวิวค่ะเราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
You do it just for fun. Hey, you do it just for fun.
นึกออกยังว่าเราจะบันทึกหน้าจอกันตอนนี้โอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขาติด ได้แหละพอมันดังก็ดังเกินเนาะ โอมอย่าพยายามเอียงตัวดิพยายามนั่งตรงๆพี่เห็นแกก็พอ
มันแค่ครึ่งกล้องเองอ่ะ
งั้นขอดูหน้าอกหน่อยได้ไหมคะ SMS บอกมาค่ะ
ถ้าขอดูหน้าอกก็ ที่บ้านครับคุณพ่อคุณแม่ตา
เอ้ยเอาดีๆดิโอมถ้าครั้งที่แล้วเสียงดังนะคือจบแล้วรอบเดียวอะเพราะโอมมาแหละ
แต่ครั้งที่แล้วไม่ใช่ตรงผมตรงเนี้ย
เต้น
เดี๋ยวผมต้องย้ายโต๊ะนะเนี่ย
ได้
ย้ายโต๊ะ
ยกแก้วขึ้นมามามาสาดมานะลงคอ
ได้ยินปะได้ยินปะ ได้หนึ่งสองสาม
Vem pra cá, oh yeah, louca, vem pra cá.